ครับอีกหัวหนึ่งพี่น้อง มาขึ้นน้ำกันเลยครับ ป๊าด พุ่นนะ หัวใหญ่อยู่นะครับผม ป๊าด อุ้ย ได้สุดอยู่ครับ สวัสดีครับมาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยล่ะครับผมครับมื้อนี้มาพบพ้อกับหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยสิพามาเข้าป่าหาเลาะขุดมันนกมันเทียนคือเก่าล่ะครับผม ครับมาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยในวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ครับมื้อนี้เดี๋ยวไปทารุ่นทาชมน้ำกันนะครับว่าหนุ่มน้อยจะได้บ่จะหมานบ่นะครับผมหลังจากที่มื้อวานมาขุดนะครับหมานอยู่พี่น้องได้หัวใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเข้าเมืองนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปทารุ่นทาชมน้ำกันนะครับว่าหนุ่มน้อยสิหมานอีกบ่พี่น้องไปกันเลยครับ มาครับ เครือนี้พี่น้อง นี่ครับ อุ้ยพุ่นนะ หัวงามๆเลยครับผม มันนกมันเทียนครับผม นี่ครับหนุ่มน้อยพาเมืองเครือนี่พี่น้อง กุดแล้วครับผม มายกขึ้นพร้อมกันเลยครับ ป๊าบ อุ้ยพุ่นนะ อุ้ย ได้ประสุดนะครับ ตรงก้นเพิ่นนี่ยังบ่ทันสุดครับผม อุ้ยมึงความอลังการ อุ้ยพุ่นนะครับผม นะครับ ครับผม ได้ประสุดอีกแล้วพี่น้องหักก่อน หัวยาวอยู่นะครับ หัวกำลังงามครับผม ครับหัวนี่ กำลังงามพี่น้อง มาครับ มึงพี่น้อง ครับผม มันนกมันเทียนครับ เบิ่งหัวครับ ครับอีกเครือหนึ่งครับผม มาครับ ขึ้นแล้วพี่น้อง อ่านี่ครับผม หัวงามอยู่ครับ นี่ครับ สามหัว นะครับ เครือนี้ครับผม สองเครือเด้อครับนี่ เครือใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวมาลองขุดมันพี่น้อง ทารุ่นน้ำกันครับ นะครับ ยังเบิร์นถึงเคืองนะครับผม เอาดินขึ้นครับ ยังอีกไกลครับผมกว่าจะถึง นะครับ ความพยายามของหนุ่มน้อยสำเร็จแล้วครับผม สองหัว ดึงบ่ขึ้นพี่น้อง มาครับ ดึงไหมครับผม ปาด มันนกมันเทียนเด้อครับ ปัดโธ พุ่นนะครับ อุ้ย สุดยอดมันนกครับผม มันนกมันเทียนปัด มึงเด้อครับผม ได้สุดทั้งสองหัวนะครับ เบิ่งกับผมเปิด พุ่นนะ โอ้ สุดยอดมันนกมันเทียนหมานครับมือนี้อุ้ยสุดยอดเลยครับ นะครับ เครื่องนี้ครับผม ครับ อุ้ยพุ่นนะ หัวใหญ่ๆเลยนะครับ กับ อุ้ยหลุดมือพี่น้องหลุดมือ ครับผม นะครับอีกหัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ได้มาแล้ว หัวงามอยู่นะครับ หัวนี้ก็บ่สุดพี่น้อง ได้ครึ่งหนึ่งครับ ครับผม มันนกมันเทียนครับ ครับ อีกหัวหนึ่งพี่น้อง มาขึ้นน้ำกันเลยครับ ป๊าด พุ่นนะ หัวกำลังงามพี่น้องเอ้ย บ่ยาวปานใดครับ แต่ว่า งามนะครับผม หัวใหญ่พี่น้องป๊าดพุ่นนะ มันนกมันเทียนเด้อครับนี่ อ่ะครับ สองเครือครับผม เอาหัวแรกขึ้นก่อนครับ นี่เด้อครับ เหลืออีกหัวหนึ่งครับผม ครับ เหลือหัวนี้ครับ เดี๋ยวขุดก่อนก่อนพี่น้อง ยังขึ้นพันใดครับ นะครับ หัวนี้ ขึ้นได้แล้วครับ สุดบ่พี่น้องมาเมือง ได้บ่สุดนะครับผม ครับ ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ สองหัวสวยๆพี่น้อง มันครับเครือนี้พี่น้อง เอาดินขึ้นครับ ยังเหมือนถึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขุดกันต่ออีกก่อนจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมาถามเมืองตอนที่เอาขึ้นนะคะผม มาพี่น้อง สำเร็จแล้วครับ มายกขึ้นพร้อมกันพี่น้อง หัวใหญ่อยู่นะครับผม บาด อุ้ย ได้สุดอยู่ครับ ครับ มันนกมันเทียนเด้อครับพี่น้องมึง คุณนะ อุ้ย หัวใหญ่เลยครับพี่น้องอุ้ยงามๆครับ อุ้ยเทียบกับดามเสียมพี่น้องเอ้ยมึงดามเสียมหัวมัน อุ้ยพุ่นนะ สุดยอดความอลังการครับผม มาครับทารุ่นเกลือนี่พี่น้อง ว่าหัวสีใหญ่บ่นะครับผม ครับ มาครับ ขึ้นได้แล้วครับผม พร้อมโชว์ตัวป๊าดโอ้โห หักพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหักพี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดแสนสิเสียดาย โอ้ยพี่น้อง พุ่นนะอยากโชว์หลายครับโอ้ย มันครับ อุ้ย หัวแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ครับผมมาเมืองหัวมันนกมันเทียนของหนุ่มน้อยก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่ครับหัวอลังการอยู่ครับมื้อนี้หัวใหญ่ๆงามๆครับผม หัวที่มันยาวหนุ่มน้อยจะเอาใส่ถุงผ้าแบบนี้เด้อครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นหักนะครับผม นี่ครับ ได้ใส่สวยๆงามๆอยู่ครับผมครับส่วนหัวที่มันหักนะครับหัวที่สั้นพี่น้องหนุ่มน้อยเอาใส่กระตาเด้อครับผม ครับเห็นหน่อไม้ก็หักหน่อไม้โจดไปนำแล้วครับพี่น้อง ครับนี่ หัวมันนกมันเทียนของหนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ